สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูสถานที่ของนอร์เวย์นะคะ ซึ่งทรายปนกรวด น้ำใสเย็นสบาย แดดส่องลงมา ลมเย็น เชื่อหรือไม่คะ ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่คนเดียวในหาดนี้ ซึ่งมีคนน้อยคนมากที่จะมาถึง นี่อ่าวน้ำเล็กๆ ซึ่งไหลจากภูเขาลงมาเป็นแอ่งแม่น้ำที่สวยงามจากธรรมชาติของนอร์เวย์จะเป็นลักษณะนี้ เกิดศูนย์อาหารมีเห็ดดอกใหญ่ด้วยค่ะ ทิวทัศน์สวยงามสดชื่น ร่มเย็น น้ำล้อมรอบเกาะ ล้อมรอบหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงาม อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมดูค่ะ นี่ก็ได้มาพายเรือเดินป่า สงบเงียบน้ำใสมากเลยค่ะ เพื่อนๆได้ลองเห็นแล้วจะซึ้งค่ะ ดูสิคะวิวสวยมาก เกาะนี้จะเป็นเกาะมีความหมาย